สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ รายการ BirdBoy Gamer ผมก็จะมาสอนการทำประตูเปิดปิดอัตโนมัติ เมื่อเราเปิดมันก็จะติดนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจเสียงเด็กนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ
ที่มีอุ้มด้วยที่มีล่ะ ยี่ อุ้มมาล่ะ
นี่วิธีการทำ
เร็ว นะ
นี่นะครับ นี่ครับ
ขี้เตะ
บล็อกมา
มันจะลามแล้วที่บ้านนั้น
เอาบล็อกมาบล็อกอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็สอง
ยี่เออ
นี่นะครับ
เมนี่เดี๋ยวพวกเปิดพวก
แล้วก็แป้นเหยียบนะครับ เท่านี้ครับ
เห็นแต่ว่าเนี่ย ไม่ก็ไม่ได้
ประมาณนี้นะครับก็ เป็นแบบนี้นะครับ
ไปดีมั้งวะ
นี่ นั่นกัน วันนี้ไม่ ปัจจัยน้อยแต่เรา เดียวได้ยังเรา
ตรงนี้นะครับ
มาเลยเริ่มเนาะ
เป็นแบบนี้นะครับ
ที่พอมา
Có mà đấy nó điếu. Ừ. Để có cà phê à? Cà phê à?
ดูนะครับแค่ เบา
Cà phê
บุญเลื่อนมาก็แบบเป๊ะเลยบอก
ๆนี่นะครับ
để bò phải không?
รับหนักไหม รับหนักไหม ดูไปอารมณ์ตีที่จ้องอย่างเงี้ย เรียอะไร ยี่ที่ล่าเลย
นะครับ แล้วก็ ปิดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตอกนี้ปิดเข้าไปนะครับ นี่มันก็จะหลุดนะครับถ้าเราทำแบบนี้ นะครับ ป๊อก ก็จะเปิดได้ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับมันจะปิด เดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ดู วิธีการปิดมอดนี้นะครับชื่อมอดว่า Pocket Power นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน 1.1 นะครับ ไม่ใช่ดูได้ครับดูนะครับ ป๊อก เดินนะครับฟึบ นี่คือ อันนี้ครับ นี่อันนี้ผมเล่นนะครับ โด ฟุฟ ประมาณนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำมานะครับ โดย BirdBoy Gamer นะครับขอบคุณครับ